4 นักวอลเลย์บอลหญิงไทยโกย 6 แชมป์ก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติ หลังจบเอเชียนเกม 2022 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยก็แยกย้ายกันไปเล่นลีกอาชีพให้สโมสรต้นสังกัดอาทิลีกเกาหลีลีกญี่ปุ่น และไทยแลนด์ลีกผลปรากฏว่า 4 หัวเสาพาทีมคว้าแชมป์ได้ 6 แชมป์ดังนี้ 1. ออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตรช่วยให้นครราชสีมาป้องกันแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2023-24 ได้สำเร็จถือเป็นแชมป์สมัยที่ 6 ต่อจากปี 2005-2006 2006-2007 2013-2014 2018-2019 2022-23 และ 2023-24 นอกจากนี้ยังคว้ารางวัลส่วนตัว 3 รายการได้แก่หัวเสายอดเยี่ยม เสิร์ฟยอดเยี่ยม และผู้ทำคะแนนสูงสุด 2. เพียวอัชราพรคงยศ NEC Red Rocket พาทีม NEC Red Rocket เป็นแชมป์วอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่น 2023-24 ดิวิชั่น 1 ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ ถือเป็นแชมป์สมัยที่ 9 ของทีมอีกด้วย นอกจากนี้ยังพาทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลถ้วยจักรพรรดิอีกด้วย 3. บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีพาทีมวิกตอรีนาฮิเมจิคว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 2 ญี่ปุ่น พร้อมทั้งสร้างสถิติคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่าย 19 นัดติดต่อกันและเสียไปเพียง 1 เซตตลอดการแข่งขัน และยังเป็นหัวเสาที่คว้า MVP และ Best Blocker มาครองได้อีกด้วย 4-2 วิภาวีสีทอง พาทีมฮุนไดฮิลสเตทคว้าแชมป์โคโววีลีกเกาหลี 2023-24 ฤดูกาลปกติ เป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปี และเป็นแชมป์โคโววีลีกเกาหลี 2023-24 ฤดูกาลพิเศษครั้งแรกในรอบ 8 ปี นับเป็นปีทองของสาวไทยสุดๆ แถมตอนนี้ยังเหลือให้ลุ้นอีกหนึ่งแชมป์นั่นคือ แนนทัดดาวนึกแจ้งที่กำลังโชว์ผลงานอย่างร้อนแรง พาทีมฮิตาชิเอสโตโมริเวเรผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์วอลเลย์บอลหญิงวีคัพญี่ปุ่น ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยคาดว่าจะกลับมารวมตัวกันในแคมป์เกือบ 100% ช่วงกลางเดือนเมษายน เพื่อเตรียมลุยศึกนานาชาติประจำปี 2024 เริ่มทัวร์แรก VNL 2024 สำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 จะแบ่งเป็น 3 สัปดาห์ โดยสัปดาห์แรกแข่งกันวันที่ 14-19 พฤษภาคม สัปดาห์ที่ 2 แข่งกันวันที่ 28 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน และสัปดาห์ที่ 3 แข่งกันวันที่ 11-16 มิถุนายน และรอบสุดท้ายจะแข่งระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน 2567 โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุดรอบแรกทั้ง 3 สัปดาห์ 7 ทีม และประเทศเจ้าภาพ คือประเทศไทยรวมทั้งหมด 8 ทีมจะเข้าไปแข่งขัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ